คือล่าสุดนะครับพี่น้อง น้องฮักแพงเนี่ยได้ออกมาขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC พร้อมกับหนุ่มโจนะครับ ที่พี่น้องแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ความฮักความแพงความเมตตาต่อน้องฮักแพงนะครับ ที่พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ ได้มอบทิปมาลัยน้ำใจ ได้มอบทิปมาลัยนะครับผมให้กับน้องฮักแพง คือระยะเวลา 13 วันที่ผ่านมาที่น้องฮักแพงนะได้ยืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือน้องรวมมาลัยทั้งเบิด ที่น้องไล่จากพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC นะครับ ระยะเวลา 13 วันที่ผ่านมา คือรวมทั้งเบิดนี่เกิน 100,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 100,000 บาทแตกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่ระยะเวลา 13 วันเท่านั้นเองนะครับ แค่ระยะเวลา 13 วันเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง 100,000 บาทแตกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือบ่รวมสิ่งของอย่างอื่นนะครับ เป็นสร้อย เป็นแหวน เป็นตุ๊กตา เป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ที่ FC มอบให้ นี่คือรวมแค่เฉพาะเงินเท่านั้นนะครับ คือเกิน 100,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ดีใจนำน้อง ดีใจนำครอบครัวของน้อง ที่พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง ของบอสโจ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ให้ความฮักความแพงความเมตตาน้องฮักแพงนะครับ จนเฮ็ดให้ได้มีมื้อนี้ ถือว่าเป็นนักร้องมาลัยเงินแสนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยวัยอายุแค่ 16 ปีเท่านั้นนะครับพี่น้อง คือจุดเริ่มต้นนะครับ และความสำเร็จใกล้เคียงกันมากนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องก็ลองติดตามลุ้นไปนำกันนะครับ ว่าน้องฮักแพงจะประสบความสำเร็จได้แบบน้องอุ๋งอิ๋งบ่นะครับ คือต้องยอมรับว่าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจ เป็นวงหมอลำ เป็นบุคคลที่คนจำนวนมากให้ความสนใจ และมีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ กะบ่แม่นเรื่องแปลกนะครับพี่น้องที่น้องฮักแพงเนี่ยจะมีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุน มอบมาลัยน้ำใจนะครับ ถ้าคนที่มีของ คนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ คือคนที่มีดีนะครับพี่น้อง คือคนที่มีของ คนที่มีดี คนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้อยู่ใกล้นะครับ ถ้าได้อยู่ใกล้น้องอุ๋งอิ๋ง ได้อยู่ใกล้บอสโจนะครับ หรือได้ร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ะจะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ มันบ่แม่นเรื่องแปลกนะครับพี่น้องที่น้องจะได้ความฮักความแพงความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC นะครับ เพราะว่าน้องฮักแพงเนี่ยกะเสียงดีเสียงม่วน คือเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ แทบจะเว้าได้เลยว่า แทบจะบ่ซ้ำไผพุ้นละนะครับผมในความสามารถของน้อง คือเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าติดตามน่ารับเบิ่งรับชมผลงานของน้องนะครับ เคนเชื่อว่าพี่น้องจะได้ประทับใจในผลงานของน้องอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องได้อยู่กับนักร้องศิลปินระดับครูบาอาจารย์ในวงการหมอลำที่คอยบอกคอยสอนน้องอยู่ตลอดเวลานะครับ คือผลงานล่าสุดนะครับผมน้องฮักแพงได้ฮับโอกาสจากบอสโจนะครับ ได้ฮับโอกาสจากบอสโจ คือ cover ผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดนะครับ คือผลงานเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่กำลังดัง และเป็นเพลงที่มีกระแสมากๆนะครับในตอนนี้ คือผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดเนี่ยนะครับ เคนเชื่อว่าพี่น้องกะสิได้ฮู้และได้ยินกันทุกคนแล้วนะครับ แต่นักร้องศิลปินท่านนี้นะครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่ไสนะครับ และสังกัดอยู่ในคณะหมอลำวงใดนะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับผมศิลปินนะครับผมศิลปินท่านนี้นะครับผมนั่นก็คือสุสายใยนะครับผมสังกัดอยู่ในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมตอนนั้นตอนที่ผลงานเพลงนี้ออกแรกๆนะครับผมคือเจ้าของผลงานเพลงนี้ก็สังกัดอยู่ในคณะหมอลำเสียงอีสานนะครับพี่น้อง แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เพิ่นได้มาสังกัดอยู่ที่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วมีซิงเกิลใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจ้าของผลงานเพลงดัง เพลงที่มีกระแสมากๆนะครับ ในตอนนี้ตั๋วแฟนว่าจังไดนี่นะครับ เพิ่นมีผลงานเพลงใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือสาวส่ำใหญ่ใจแตกนะครับ คือเคนเข้าไปฟังมาแล้วนะครับ คือเคนมักและชื่นชอบ ตั้งแต่เพลงยังบ่ได้ปล่อยเลยนะครับ คือเคนเข้าไปฟังร้องแบบสดๆ ร้องแบบสดๆนะครับผม เพลงยังบ่แล้ว เพลงยังบ่แล้วเลยนะครับ คือเคนเข้าไปฟังมาแล้วนะครับพี่น้อง คือผลงานเพลงนี้เคนคิดว่าน่าจะเป็นเพลงอีกที่ติดหนึ่งในมาแรง หรือถ้าบ่ติดหนึ่งในมาแรงนะครับ ก็เป็นเพลงที่มีกระแสเฮ็ดให้วงหมอลำเนี่ยหยิบยกไปร้องไปทำการแสดงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเข้าไปฟังแล้วม่วนอีหลีนะครับพี่น้อง ม่วนนะครับผม แล้วผลงานเพลงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พี่น้องแฟนคลับ FC เนี่ยสิได้ไปฟ้อนไปเต้นใส่สงกรานต์นะครับผมพี่น้อง คือเคนเข้าไปฟังแล้วเคนมักนะในผลงานเพลงนี้นะครับ สาวส่ำใหญ่ใจแตก นักร้องศิลปินก็คือสุสายใยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ คือเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับพี่น้องที่ว่าเพลงมีคุณภาพนะครับ และก็เป็นงานระดับประเทศนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เคนเชื่อว่าพี่น้องจะได้ประทับใจ พี่น้องจะได้ม่วนได้จวดกันอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องจะบ่ผิดหวังนะครับ สำหรับพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับ ก็สิบ่ผิดหวัง แล้วพี่น้องที่ยังบ่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ได้เห็นได้ฮู้ได้ฟังเพลงนี้นะครับ ก็สิประทับใจอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกชิ้นงาน ของบอสโจนะครับทุกผลงานเพลงของบอสโจนะครับคือทุกผลงานเพลงที่หนุ่มโจเนี่ยจะนำเสนอนะครับต้องเป็นผลงานเพลงที่มีคุณภาพนะครับและเฮ็ดให้พี่น้องได้ประทับใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างพี่น้องเพราะว่าพี่น้องแฟนคลับ FC ถ้าเบิ่งถ้าชมเนี่ย เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเพิ่นก็ต้องคัดกรองนะครับผมเอางานที่มีคุณภาพเอาผลงานเพลงที่มีคุณภาพที่พี่น้องฟังแล้วต้องประทับใจนะครับต้องประทับใจบ่แม่นว่าสุกเอาเผากินนะครับผมต้อง ฟังแล้วต้องม่วนต้องจวดต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องก็รอลุ้นและติดตามไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าผลงานเพลงนี้จะออกมานะครับผมดีส่ำใดแล้วจะติดหนึ่งในมาแรงคือกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือบอนะครับว่าจะติดหนึ่งในมาแรงนะครับว่าจะติดหนึ่งในมาแรงแล้วเป็นเพลงที่มีกระแสอันดับหนึ่งในประเทศไทยคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือบอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮาแฟนคลับ FC นะครับก็ต้องรอรับเบิงรับชมรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ออกให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับท่านอื่นได้เบิ่งได้เห็นได้รับชม ไปพร้อมๆกันนะครับผมในมือที่เพิ่นปล่อยผลงานเพลงนี้ออกมานะครับมื้ออื่น9 โมงเช้านะครับพี่น้องเฮามีนัดกันอยู่ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมกับผลงานเพลง คนเมาก็มีหัวใจนะครับผมกับเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นหญิงนะครับผมคนแรก ของค่ายนะครับผมที่ cover เพลงคนเมาก็มีหัวใจนะครับผมคนเมาก็มีหัวใจของไอแมนมณีวันนะครับว่าจะออกมาได้ดีส่ำใดออกมาได้ไพเราะแล้วเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจน้องปันปันนำกันหลายๆนะครับมื้ออื่นเช้า9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับเคนก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับเบิ่งรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะครับผมของบ่าวเคนคนโก้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับสบายดีนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันนะครับ